เยอะ สวัสดีนะครับ เรามาดู เอ็ม แปดห้า ถอนมันหน่อย ขับโดยเถ้าแก่คริสดินด่วนนะฮะ ว่างๆจากงาน แมคโคร ถอนมันกันหน่อย โอ้พอดีเลย ลงร่องพอดีครับที่ยกตัวเองถอนตัวเองได้อยู่ ถ้าคันเล็กมาถอนเอ่อยกร่องแล้วก็คันใหญ่มาถอนนี่จบ โอ้ เออบุกเบิกยังมันลึกเท่าเลยอะ เจือ <laughs> ลึกนี่ผาบุกเบิกอายฮะ น่าจะลึกมิดผาละ อืม อืม เนี่ยยามันติดผาอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเจอหญ้าเยอะๆนี่ลากไปลากมาในรถคันเล็กนี่ลากไม่ไหวแล้วครับ นี่ ถ้าถอนมันนี่จกลึกเกินก็ไม่ดีนะครับ จกตื้นเกินก็ไม่ดีครับมันขาด ต้องพอดีครับถ้ามันหัวใหญ่ก็จกลึกหน่อยนะฮะ ถ้ามันหัวสั้นก็ ไม่ลึกเท่าไหร่ก็ได้ฮะ ไม่กินน้ำมันไม่กินแรงรถ สำหรับ เอ็ม แปดห้า นี่ก็ถ้าถอนมันก็สบายๆครับ ชิวๆแน่นอน อ่า ได้จะนาบ นี่มันเก็บง่ายนะครับเห็นอย่างนี้ ถูกสูตร เดี๋ยวคลิปนี้ทำงานทุกอย่างครับเป็นทุกอย่าง <laughs> อืม ว้าว เดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับช่องพี่ตามดั้มซิ่งนะครับ